สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆครับผมกับ บ้านริมน้ำของเราอีกเช่นเคยนะครับ นี่วันนี้เรามีเตามีหม้อนะครับ เป็นตกปลาระเบียงบ้านอีกแล้วครับ นะครับ นี่ครับน้ำขึ้นเยอะแล้วครับ น้ำขึ้นเยอะแล้วนะครับ สามารถตกปลาได้แล้ว อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำท่อที่ผมทำมานะครับ นี่น้ำขึ้นเยอะแล้วครับ ตรงโขด ที่มันเล่นน้ำตอนนี้มองไม่เห็นแล้วนะครับ มีแต่น้ำนะครับ น้ำขึ้นเยอะแล้วครับ ก็ช่วงเวลาไหนป๊าดกว่าจะได้ตกครับนู่น6 โมงกว่าครับ เหยื่อที่เราใช้ก็จะเป็นเหยื่อ หมึกกับกุ้งนะครับหมึกกับกุ้งนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวเหลือหม้อนะครับ เอาไว้อ่อยนะครับ ก็อ่อยมั่งถ้าวันไหนปลาไม่เข้าเราก็จะอ่อย ครับสำหรับแม่บ้านว่างๆเสร็จจากงานบ้านเสร็จแล้วก็จะมาตก ไอ้อ้วน ก็จะมาจ้องจะกินอยู่เนี่ย นะครับเรามาดูปลา โอ้ เรียกผมมานะครับเพิ่งจะเสร็จจากธุระมาในบ้าน เป็นปลาโก๊ะสลิดนะครับ หางบ่วงนะครับโอ้แป๊บเดียวเอง นะครับ นี่เอาโดนกี่ตัวน่ะ สลิด สลิดระวังทิ่มเด้อ หลุดพอดีครับโอ้โห เซียนครับแม่บ้าน ถึงทิ่มเขาก็ไม่แพ้ครับไม่เหมือนผมเนาะ ผมนี่ไม่ได้เลยครับสะกิดไม่ได้ไงอย่าว่านะครับ นี่คือผมถ่ายให้เห็นแบบแนวทางแบบวิถีชีวิตบ้านริมน้ำนะครับ ของเราที่ใช้ชีวิตกันอยู่ทุกวัน นะครับยามว่างครับเราก็จะตกช่วงยามว่างนี่แหละนะครับ หากับข้าวง่ายๆครับอยากกินเมื่อไหร่อยากทอดปลา หรืออะไรแล้วก็ แม่บ้านเขาก็จะมาตกครับบางทีก็ได้เยอะเราก็จะผ่าตากไว้ทำเค็ม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแผงปลานะครับแผงปลาไว้สำหรับไว้ตากปลาหรือตากปลาของแห้งหรืออะไรต่างๆนะครับ เมื่อได้เยอะกินไม่หมดเราก็มาตากนี่ก็จะเป็นที่พักผ่อนของผมเวลาออก นะครับเรือเข้ามาช่วง ไหนจอดนะครับก็จะได้มาพัก นะครับ เราจะมานั่งเล่นบนระเบียงบ้านนี่แหละครับช่วงนี้น้ำมันขึ้นก็ดูดีหน่อยถ้าวันไหนน้ำแห้งแล้วโอ้ดูไม่ได้เลยครับเหลือแต่โขดหินอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ เนาะ ตอนนี้ผมก็จะนั่งนอนเล่นนะครับเพื่อนๆมาก็มานั่งแขวนเปนั่งคุยกันเดี๋ยวแม่ก็ออกมานะครับ ครับ เป็น ตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดข้างบ้านนะครับ ตลาดนัด อยากกินอาหารสดปลาสดนี่แหละครับ ข้างบ้าน ข้าง ริมน้ำเราเนี่ยแหละ ครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ บ้านริมน้ำของเรานะครับ ครับ เอาอีกแล้วครับ ถูกใจเขาแหละแม่บ้านผม นี่ นะ โอ้ย สลิดเข้าครับ โอ้โหแป๊บเดียว มาครับ ขึ้นมาไหวไหมไหวไหวไหม ไหวไหมน่ะ โอ้โหสลิดใหญ่ ดีด้วย ยกขึ้นนี่ยกขึ้นระวังตกใส่ขานะ เอ้ยอย่าว่าแล้ว น้ำหนักมันตัวมันใหญ่อ่ะปลาทีเดียว <laughs> ดีไหมปลาสลิดแม่ตัวเบ้อเร่อเลย ปลาทีเดียว สลิดใหญ่ ดีไม่ตกใส่ขาถ้าเป็นผมนะมึงเอ้ยร้องไห้แน่โดนเนี่ย โอ้ย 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 จับอย่างนี้ดีกว่า เพราะไม่กล้าเสี่ยงอ่ะเดี๋ยวโดนทิ่ม เรียบร้อยแล้วครับลงตะกร้าเรียบร้อยแล้วนะครับอุ้ย หำนี่ คนยิ่งแพ้ๆอยู่เดี๋ยวตับเข้าไปนะ ปลาทีโด โอ้โหเต็มตะกร้าแล้วครับอายะเลย ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับโอ้โหได้แล้วกับข้าวชอบตกครับแม่บ้าน นี่แดดช่วงเย็นนะครับ เวลา6 โมงกว่าแล้วครับนี่ เรือจอดกันเยอะนะครับคลื่นลมทะเลก็เป็นใจมากครับวันนี้ครับลมเงียบนี่มาต้มเรา ครับการเจียวเบ็ด เหยื่อมือครับ แม่บ้านตกต่อไปครับ เป็นตกชิงหลิวกันง่ายๆครับ เนาะ ระเบียงบ้านเราเองนะครับนั่งจ้อง นี่แหละครับเขาเรียกว่าตลาดอยู่กับบ้านนะครับตลาดสดอยู่กับบ้านเลยอยากกินปลาเมื่อไหร่แล้วก็ย่อนเอานะครับ ตกเอาง่ายๆครับนี่เป็นเหยื่อกุ้งนะครับ นี่เป็นเหยื่อหมึก กุ้งเรานะครับซื้อมา กับข้าวอยู่ใกล้ๆบ้านเองครับนี่ดูไอ้เจ้าอ้วนครับ เจ้าอ้วนก็เหมือนเดิม นะครับมานอนอีกแล้ว แหมสบายเลยนะไอ้เจ้าอ้วน อ้วน นอนจริงๆเลยได้คงได้กลิ่นเสื้อผ้านี่ไม่ได้เลยอ่ะ